ของที่นำมาบริจาควันนี้เป็นของคณะสงฆ์และส่วนราชการอำเภอดอยเต่า หลายๆวัดในอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะคณะสงฆ์นี่จะเป็นหัวเลี้ยวหัวแรง ที่จัดตั้งออกบิณฑบาตทุกหมู่บ้านร่วมกันและจัดมาเป็นถุงยังชีพ มูลค่าถุงหนึ่งก็ประมาณ 400-500 บาทประมาณนี้นะเป้าหมายของเราจะเอาไปบริจาคกับผู้ที่ประสบอุทกภัยที่ อำเภอลาดหลุมแก้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งมาตามถนนแล้วมาเห็นศูนย์ตรงนี้ สิ่งที่ได้ทราบจากสื่อก็คือสื่อต่างๆได้ชักชวนเพราะว่าเราบ้านเมืองเรากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยอยู่ อันนั้นก็เลย ญาติโยมและชาวอำเภอดอยเต่าได้โดยเฉพาะคณะสงฆ์ เป็น แรงหนึ่งที่ช่วยกันบริจาคในวันนี้มา อันนี้ก็ประมาณอยู่ สักประมาณสัก100 ชุดมั้งนะประมาณนะ ต้องขอบใจศูนย์ที่ได้ตั้งบริการให้กับพี่น้องประชาชนเราด้วยไว้ณโอกาสนี้นะ อันนี้หมายถึงว่าให้ดูไว้
ลงทะเบียนนิดนึงก็คือว่า พี่น้องที่ทำงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานพลัดถิ่นนะในตำบลเนี่ยนะครับหรือในหมู่บ้านเนี่ยพวกเราจะไม่มีชื่อตามนั้นนะเพราะไม่มีชื่อตามนั้นปุ๊บ ทางภาคราชการนะครับ ก็ไม่สามารถจะหยิบยื่นความช่วยเหลือตรงนั้นเขาไว้ได้เขาก็ต้องดูแลลูกบ้านเขานึกออกไหมฮะอันประเด็นนี้ก็คือประเด็นหลักที่เรา มีจิตอาสานะครับที่จะมาทำตรงนี้
ก่อนที่จะเดินทางกลับเชียงใหม่ ก็ขอให้กำลังใจกับพวกเราที่ มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะแรงงานพลัดถิ่นของพวกเรา เรามาจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนาะไปอยู่ในโรงงานกำลังลำบาก ก็ขอ อธิษฐานจิตให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรง และก็มีสติปัญญา และก็ต่อสู้และดำเนินกิจกรรมของเราให้เจริญยิ่งขึ้น และพัฒนากลุ่มของเราให้เข้มแข็งและสามัคคีกันต่อไป ท้ายสุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ได้ปกปักรักษาคณะพวกเราทุกๆคน ตลอดถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบ ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง และก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง และเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละตลอดกาลนานเทิน เดี๋ยวโอกาสลาเลยนะ โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้าไว้เชียงใหม่